อันนี้ที่ท่านฟังอยู่คือการโหมโรงชาตรีนะครับ
ถ้าอย่างภาคกลางเราก็จะเรียกว่าเพลงรัวสามลานะครับคล้ายๆเป็นเพลงหน้าพาทย์เพลงหนึ่งที่จะนิยมบรรเลงนะครับ
อันนี้จังหวะเดินโทนนะครับ
สอนเอ่ยสอนรวยอย่างเรากะสวยสอนงา
สอนเอ่ยสอนรวยดังเอากระสวยสอนงา
อย่างเรากะสวยเอ่ยสอนงาอย่างเรากะสวย
กระสวยเอ่ยสอนงา ดังเอากระสวยสอนงา
สอนงา สอนเอ่ยสอนรวยอย่างเรากะสวยสอนงา อ๋อ โคท่านสอน
ครูท่านสอน
ครูสอนในขอบกระดาษน้อยอย่างเราสอนสอยพวงมาลา
ครูสอนให้สอบชดาน้อยดังเราสอดซอยพวงมาลาดังเราสอดซอยเอ
สอนสอยเอ้่ย
ยมาลายดังเราสอดซอยพวงมาลา
ครูสอนในขอบกระดาษน้อยอย่างเราสอนสอยพวงมาลาอ๋อ ครูท่านสอ
อ๋อ
น
ครูท่านสอน
ครูสอนให้นุ่งผ้าสอนให้ข้าทรงแต่กำไร
ครูสอนให้นุ่งผ้าสอนให้ข้าทรงแต่กำไรสอนให้ข้าทรงเอ้ยกำไรสอนให้ข้าทรงแต่กำไร
ว่าครูจะสอนให้นุ่งผ้า
ครูสอนให้นุ่งผ้าสอนให้ข้าทรงแต่กำไร
อ๋อ ครูจะสอ
อ๋อ
น
ครูท่านสอน
ครูสอนให้ทรงแต่กำไลอีกแข้งแขนซ้ายและแขนขวา
ครูสอนให้ทรงแต่กำไรอีกทั้งแขนซ้ายและแขนขวาอีกทั้งแขนซ้ายเอ้ยและแขนขวาอีกทั้งแขนซ้ายและแขนขวา
ครูสอนให้ทรงแต่กำไล
อีกทั้งแขนซ้ายและแขนขวา
อ๋อ มาเราก็เดิ
อ๋อมาเรากระเดื่อง
ม มาเราก็เดิมเยืองแขนซ้ายตีราคาได้ห้าประพาลา
เมื่อเรากระเดื่องเยื้องแขนซ้ายตีราคาได้ห้าประพาราตีราคาได้ห้าเอ้ยพาราตีราคาได้ห้าประพาราเมื่อเรากระเดื่องเยื้องแขนซ้ายตีราคาได้ห้าประพารา
มาเราก็เดิมเยืองแขนซ้าย อ๋อ มาเราก็เดิ
อ๋อเมื่อเรากระเดื่อง
ม มาเราก็เดิมเยืองแขนซ้ายตีราคาได้ ห้าตำลึงทอง
เมื่อเราว่ากระเดื่องเยื้องแขนขวาตีลังคาได้ห้าตำลึงทองตีลังคาได้ห้าเอ้ยตำลึงทองตีลังคาได้ห้าตำลึงทอง
เรากระเดืองเยื่องแขนขวา
เยื้องแขนขวาตีลังคาได้ห้าตำลึงทอง
อ๋อ เต้นเพื่อนเหยียบมา
อ๋อตีเราเหยียบ
ว่าเต้นเพื่อนเหยียบเอาผ้าหนักเพื่อนมือเพื่อนชักเอาใต้ทอง
ว่าตีเราเหยียบเอาผ้านักส่วนมือก็ชักเอาสายทองส่วนมือก็ชักเอิญเอาสายทองส่วนมือก็ชักเอาสายทอง
ว่าเต้นเพื่อนเหยียบเอาผ้าหนักเพื่อนมือเพื่อนชักเอาใต้ทองอ๋อ จะหาที่ไหน
อ๋อจะหาที่ไหน
จะหาที่ไหนได้เมืองนอกรูปทองเหมือนเทวดา
จะหาที่ไหนได้เหมือนน้องรูปทองเหมือนเทวดารูปทองเหมือนเทเอ่ยวดารูปทองเหมือนเทวดา
จะหาที่ไหนได้เหมือนน้อง
ว่ารูปทองเหมือนเทวดา
เพื่อนเอ่ยสอนรำว่ากูให้มาเจ้าเอ้ยข้ารำกูให้ข้ารำแต่เพียงบาง
ผู้ให้ข้าดำผู้ให้ข้าดำแต่เพียงว่า
พอ ปลดปองปลดปองลงมา
อ๋อปลดปงปลดปงลงมา
ว่าผู้ให้มาเจ้าเอ้ยข้ารำผู้ให้ข้ารำแต่เพียงพก
ผู้ให้ข้าดำผู้ให้ข้าดำแต่เพียงพก
เออวาดไฟวัดไฟไฟออกเงือ
วาดไว้วาดไว้ไฟอก
ว่าการนกเจ้าเอ้ยเป็นแผ่นการนกเป็นแผ่นพาลา
กาโนกเป็นแทนกาโนกเป็นแทนข้าพา
เออยกสูงยกสูงเสมอหน้า
ยกสูงยกสูงเสมอนา
ว่าเป็นช่อมาเจ้าเอ้ยระยาเป็นช่อระยาพวงดอกไม้
เป็นช่อระยะ พวงดอกไม้
เออปลดปองปลดปองลงมาได้
ปลดปงปลดปงลงมาได้
ว่ากูให้มาเจ้าเอ้ยข้ารำกูให้ข้ารำแต่คงเวี
ผู้ให้ข้าดำผู้ให้ข้าดำแต่โคงเวียน
ย อ๋อฉันเนฉันเนลูกว่า
ชะนีชะนีโลกวาด
อาวาดไปมาเจ้าเอ้ยให้เหมือนปลาใจให้เหมือนตะโรกเขีย
วาดไว้ให้เหมือนวาดไว้ให้เหมือนดังลูกเขียน
ออกระนกกระนกคงเมียละ
กาโนกกะนกโคงเวียน
ว่าลำเท้าว่าอันเลิศกันเทียงลำเท้ากันเทียงในพานตา
ดำเช้าตะเคียนดำลาวจะเคียนและได้ผ่าตา
อ๋อฉันนี่ฉันนี่ว่าให้นุช
ชันนีและชันนีเว้ยนุช
ว่าพระพุทธเจ้าเอ้ยพระเจ้าพระพุทธเจ้าได้ห้ามมา
พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะหามาน
อ๋อฉันนี่ฉันนี่น้องทา
ชันนีชันนีนงคา
พระนารายณ์เจ้าเอ้ยจะามนาลายจะข้ามพระสมุทร
นารายจะข้ามนารายจะข้ามพระสมุทร
ว่าลำเล่นโต้งทศพยาคดรอดมา
ว่าลำเลนสูงสุดพญาครุฑลอดมา
ว่าคดเล่นนาคดกลาเปกา
เห็นหน้าครุฑก็ลากปีกซา
ว่านี่แลโลกคดจะชดเอานาคนาคา
วันนี้แลโลกคนจะชนเอานาคนาคา
ว่าช่วยชดนาคได้ก็พาไปเวหา
ว่าช่วยชุดนาคได้ก็พาไปเวหา
ตะแกะเป็นโลกมาโลกมา ตายานเจ้าเอ้ยไปเผาทยานไปเผาเมืองลงกา
ทยานไปเผาทยานไปเผาเมืองลงกา
อ๋อเป็นลูกเป็นลูกเทวา
เป็นลูกมาเป็นลูกเทวา
ว่าขึ้นขี่มาเจ้าเอ้ยอาชาขึ้นขี่อาชามาชักรถ
ขึ้นขี่อาชาขึ้นขี่อาชาแล้วชักรถ
อ๋อเลสีละสีดาบท
ฤาษีฤาษีดาบท
ว่าลินลามาเจ้าเอ้ยจะเข้าลินลาจะเข้าพาโร
ลีลาจะเข้าลีลาจะเข้าพระอาสม
อ๋อสี่มุมสี่มุมปราสาท
ปราสาทปราสาทสี่มุม
ว่าวาดไปมาเจ้าเอ้ยให้เหมือนวาดไปให้เหมือนตนาพรหม
วาดไว้ให้เหมือนวาดไว้ให้เหมือนและดังหน้าโพรง
อ๋อมานั่งมานั่งจงกรม
มานั่งมานั่งจงกรม
ว่าคือองค์เจ้าเอ้ยนารายคือองค์นารายจะนาวสอ
คือองค์นารายณ์คือองค์นารายณ์จะนาวสอน
อ๋อฉันเดฉันนี้บวร
ชันนี้ชันนี้บวร
อานาลายเจ้าเอ้ยจะวางนาลายจะวางเอาตอนไทย
นารายณ์จะวางนารายณ์จะวางเอาซ้อนชัย
เอ้ยนาลายเอ้ยจะวาง
เอาเฮว อันนี้ก็จบจบไปแล้วสำหรับการรำประกอบประกอบบท